สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขนำลาภอาจารย์ช้าง งวดวันที่ 16 ธันวาคม ให้เลขเด่น 4 เด่นรอง 3 8 เลขชุด 3 ตัว 438 485 374 395 362 490 416 851 830 869 เลขชุด 2 ตัว 40 41 47 49 31 32 37 38 80 82 84 87 ระวังเลขเบิ้ล 44 33 88 เลขเจาะใจลุงหวังงวดวันที่ 16 ธันวาคม ให้เลขเด่น 4 7 เลขชุด 2 ตัว 42 43 45 48 72 73 74 75 เลขชุด 3 ตัว 3 4 8 โค้งสุดท้ายงวดวันที่ 16 ธันวาคม ให้เลขเด่นบน 5 7 เลขชุด 2 ตัว 51 54 58 59 71 74 78 79 เลขชุด 3 ตัว 254 658 174 378 ระวังชุดเบิ้ล 5577 ล่างให้เด่น 3 กับ 8 เลขชุด 2 ตัวล่าง 30 32 36 37 80 82 86 87 ระวังชุดเบิ้ล 33 88 ในงวดวันที่ 1 ธันวาคม เลขเด่นบน 61 เข้า 2 ตัวล่าง ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ